เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องเล่าคุณแบงค์ครับ คุณแบงค์เล่าว่า ย้อนไปสมัยผมเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคใต้ ตอนนั้นผมเข้าเรียนใหม่ๆเลย เนื่องจากผมจองหอในไม่ทัน ทำให้ผมต้องออกมาหาหอข้างนอกแทน แต่ช่วงนั้นแทบจะไม่มีหอไหนว่างเลย ถึงมีก็ราคาแพงแบบสุดๆ ผมจึงไปถามเอาจากรุ่นพี่รุ่นพี่ผม ก็แนะนำมาหอหนึ่งเป็นหอพัก6 ชั้นราคาถูกมากครับ เดือนละ 2,000 เท่านั้นเอง แต่รุ่นพี่ก็บอกไว้ว่า หอนั้นน่ะเคยมีประวัตินะ ที่ชั้น 6 ห้อง 602 เคยมีนักศึกษาหญิงผูกคอตาย เพราะผิดหวังเรื่องผลการเรียนเฮี้ยนมาก แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะชั้น 6 เขาปิดตายไปแล้ว ด้วยความที่ผมเองก็ไม่ใช่คนกลัวผี จึงตัดสินใจเอาหอนี้ครับ พอคุยตกลงกับป้าที่คุมหอเสร็จ สรุปผมได้พักที่ชั้น 5 ครับห้อง 502 ซึ่งหมายความว่าห้องข้างบนผมนั้นเป็นห้อง 602 นั่นเอง คือหอนี้ห้องที่กว้างที่สุด จะเป็นห้องที่ลงท้ายด้วย 02 ครับ เพราะเป็นห้องมุมสุด ผมเองจะเช่าทั้งทีก็อยากได้ห้องกว้างๆ เหมือนกันแต่ชั้นอื่นเต็มแล้วเหลือแต่ชั้น 5 ผมเลยตัดสินใจเอาห้องนี้แหละ ที่หอนี้จะมีลิฟต์ด้วย แต่เปิดให้ 5 ชั้นเท่านั้น ส่วนชั้น 6 ปิดไว้จริงๆ อย่างที่รุ่นพี่ผมบอกเลย คืนแรกที่ผมนอน ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนทำอะไรข้างบน เป็นเสียงลากเก้าอี้คลืดๆแล้วเงียบไป สักพักจะได้ยินเสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้น โครม ช่วงแรกๆก็กลัวนะครับ แต่หลังๆเริ่มชินละ เพราะมาแทบจะทุกคืน จนมีอยู่คืนหนึ่ง ผมอารมณ์ไม่ค่อยดีกำลังจะนอน ก็ได้ยินเสียงเดิมอีกแล้ว และด้วยความที่อารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ผมเลยตะโกนไปว่า โอ้ย อะไรนักหนาวะ กูจะนอนมึงจะเสียงดังหาพ่อมึงเหรอ ไอเด็กสอบตก เชื่อไหมครับ เสียงที่กำลังดังอยู่นั้นเงียบไปทันทีเลย สักพักเสียงลากเก้าอี้ก็มาอีกเหมือนเดิม แต่คราวนี้ดังกว่าและเร็วกว่าเดิมมากๆ ก่อนจะจบด้วยเสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นที่ดังกว่าทุกครั้ง ตอนนั้นผมเริ่มกลัวแล้วครับคิดในใจว่า ผีนี่มันประชดได้ด้วยเหรอวะ วันต่อมาตอนเย็นๆ ผมกลับมาจากเรียนก็ขึ้นห้องก็จะไปนอนตามประสาเด็กหอผมขึ้นลิฟต์ไปก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย พอประตูลิฟต์เปิดผมก็เดินออกจากลิฟต์กำลังจะเลี้ยวไปที่ห้อง ตอนนั้นสายตาผมมองแต่มือถืออยู่ แต่ผมกลับรู้สึกแปลกๆ ได้ กลิ่นเหม็นอับอย่างแรง ที่พื้นก็ดูมีแต่ฝุ่นสกปรก ผมเงยหน้าขึ้นมาปกติที่กำแพงจะเขียนเลขชั้นไว้ แต่ว่ามันไม่ใช่เลข5ที่ผมคุ้นเคย มันกลับเป็นเลข6ครับ ตอนนั้นผมงงมากว่าลิฟต์มาส่งชั้นนี้ได้ยังไง เพราะต่อให้ผมกดผิดมันก็ขึ้นมาชั้น6ไม่ได้ เพราะเขาล็อกไว้แล้ว ผมแอบหันไปดูที่ห้อง602 ก็เห็นประตูปิดอยู่ ตอนนั้นผมยังพอมีสติเลยรีบหันหลังไปจะลงลิฟต์กลับไปชั้น5 แต่ประตูลิฟต์ก็ปิดซะแล้วจะกดปุ่มให้ลิฟต์มา ลิฟต์ก็ไม่มา ผมเลยคิดได้ว่าต้องบันไดแทน แต่ปรากฏว่าสุดทางลงของบันได ดันมีประตูเหล็กปิดอยู่ กันคนขึ้นมาที่ชั้น6 ผมต้องโทรหาป้าคุมหอให้มาเปิดประตูเหล็กฮะ ระหว่างรอ ผมก็หันไปดูที่ห้อง602อีกครั้ง แต่คราวนี้ประตูมันดันเปิดแง้มอยู่นะสิครับ พร้อมกับได้ยินเสียงฝีเท้า คนจากในห้องนั้นชัดมากๆ ประกอบกับเสียงลากเก้าอี้ แล้วสิ่งที่ผมเห็นต่อจากนั้นคือผู้หญิงในลักษณะก้มหน้ากำลังเดินออกมาจากห้องนั้น โดยที่คอยังมีเชือกผูกอยู่เลย ผมเห็นแบบนั้นนี่รีบวิ่งลงบันไดมาข้างล่างตรงประตูเหล็ก ผมทุบประตูรัวๆแรงๆด้วยความกลัวสุดขีดครับตะโกน ป้าป้าเปิดหน่อยเร็วๆ โดยที่เสียงฝีเท้านั้นมันค่อยๆ ใกล้ผมเข้ามาเรื่อยๆ ในหัวตอนนั้นผมคิดว่าผมคงไม่รอดแน่ๆ แต่คุณพระช่วย ป้าเจ้าของหอเปิดประตูเหล็กมาพอดี ผมรีบวิ่งออกมาเลย ป้าถามผมว่าผมขึ้นไปได้ยังไง ผมก็บอกลิฟต์มันขึ้นไปเองป้าแกเลย เรียกช่างมาดูลิฟต์ครับปรากฏว่าลิฟต์มันก็ไม่ได้เสียอะไร ช่วงนั้นผมอยากจะย้ายออกจากหอนี้มาก แต่ไม่มีที่ไปผมเลยต้องไปขออาศัยอยู่กับเพื่อนสักพัก แต่ไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังนะอ้างว่าจะมาทำโปรเจกต์ด้วย เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงทำโปรเจกต์พอดี หลังจากนั้นราวครึ่งเดือนได้ความกลัวก็ค่อยๆหายไป ผมเลยกลับไปพักที่หอเดิม แต่ใช้การเดินขึ้นบันไดแทนช่วงแรกๆก็ปกติดีไม่มีอะไร คิดว่าทุกอย่างคงจบแล้ว แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ระหว่างรอเพื่อนมา ด้วยความเพลียผมก็เผลอหลับไปอีก คราวนี้ผมฝันครับ ในความฝันคือเกรดผมตกจนต้องถูกรีไทร์ผมเครียดมากจนตัดสินใจผูกคอตาย ในฝันผมเอาเชือกมัดคอตัวเองกับพัดลมเพดาน แล้วทิ้งตัวเองลงมาผมรู้สึกเหมือนจริงมาก หายใจไม่ออกเหมือนหัวจะระเบิด ลูกตาเหมือนจะหลุดออกจากเบ้า ในขณะที่ผมกำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่นั้น ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเสียงโทรศัพท์มือถือ ผมกดรับสายเพื่อนผมบอกว่ามึงอยู่ไหน กูขึ้นมาแล้วเปิดประตูหน่อย ผมบอกว่า กูก็อยู่ในห้องไง เปิดเข้ามาเลยกูไม่ได้ล็อก หรือมึงไปผิดห้องเปล่า เพื่อนผมบอกว่าไม่ใช่ละ ก็เนี่ยห้อง502ประตูล็อกกูอยู่เคาะอยู่นานละ จากนั้นเพื่อนผมมันเลยคิดว่าผมเป็นอะไร เลยเรียกป้าคุมหอเอากุญแจสำรองมาเปิดประตูให้ พอเปิดได้ปรากฏว่าในห้องผมไม่มีใครเลย พอเพื่อนผมบอกว่าห้องผมไม่มีคนอยู่ มันเลยถามว่าตกลงมึงอยู่ไหนกันแน่วะ ตอนนั้นผมนี่ช็อกเลยครับไม่ได้พูดอะไรต่อ ผมเอาไฟโทรศัพท์มือถือส่องรอบๆห้อง แล้วผมก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะว่ามันไม่ใช่ห้องผม คือสภาพห้องเก่ามาก ไม่เหมือนกับตอนแรกที่เข้ามา หยากไย่เต็มห้องไปหมดเหม็นอับสุดๆ พอผมส่องไฟไปที่พัดลมเพดาน สภาพพัดลมเหมือนถูกดึงจนเกือบจะหลุดออกมาจากเพดาน ตอนนั้นผมพุ่งตัวออกมาที่หน้าห้องทันที ผมเห็นเลขที่หน้าห้องเป็นเลข602 ผมช็อกหนักไปอีกครับขนลุกวาบไปทั้งตัวเลย ผมเลยจะวิ่งลงข้างล่างระหว่างวิ่งออกมา ผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะแบบสะใจดังมาจากข้างหลัง ตอนนั้นผมร้องไห้ไปด้วยเพราะความกลัวแบบสุดขีด จนเหมือนจะอาเจียนออกมาให้ได้ ผมวิ่งมาตรงบันไดก็เจอประตูเหล็กปิดอีก แต่คราวนี้ผมกระโดดถีบสุดแรง จนกลอนเล็กๆที่ติดกับพื้นหลุดออก ผมรีบเปิดประตูเหล็กและวิ่งออกมาทันที ผมเห็นเพื่อนผมกับป้าคุมหออยู่หน้าห้องผม ผมรีบวิ่งไปกอดเพื่อนผมแบบไม่อายเลยครับ หลังจากนั้นผมต้องหยุดเรียนกลับบ้านต่างจังหวัด และไปอยู่วัดร่วม10 วัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับผม ผมรู้เลยว่ามันเกิดจากที่ผมไปปากพล่อยพูดจาไม่ดีว่าโอย อะไรนักหนาว่ากูจะนอน มึงจะเสียงดังหาพ่อมึงเหรอไอเด็กสอบตก